สวัสดีจ้า พี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นบ่นี่ ตะกร้ากับเสียมมนเด้อพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในป่านะคะ พาพี่น้องมาหาหน่อไม้พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี้แฮงแฮงแฮงแท้แฮงว่าตกสอดแจ้งเลยพี่น้องค่ะ หากะเซาวังหนึ่งก็เลย โอ้ย จับตะกร้ากันนะ ตะกร้ากับเสียมเข้าป่าหาหน่อไม้ก่อน หาเถื่อมีหน่อไม้ไปหมกสู่พ่อแม่พี่น้องกิน เอฟซีผู้ขอมาหมกหน่อไม้ให้เอื้อยกินแน่ น้องมนจัดไปค่ะ แต่ก็บ่รับปากเด้อค่ะว่าสิมีบ่ เบิ่งเด้อ หาเบิ่งก็เด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ป่าหน่อไม้ก็ได้ น้องนี่แหละค่ะ เบิ่งกันนะ หาเถื่อมีจ๊ะเอ จ๊ะเอหน่อไม้ เพิ่นเด้พี่น้อง สาวมนก็เป็นบ้า คนแถวนี้เขาเห็นเขาก็ว่า อีนี่เป็นบ้า ถึงบ้าก็รักนะจ๊ะ พาพี่น้องหานำกันสิมีบ่น้อ ส่องเบิ่งก่อน ส่องเบิ่งก่อน เอ้า หันเดหาเห็นบ่ เอ้า เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นหน่อหนึ่ง นี่เด้พี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่ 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 นี่หน่อไม้นี่ เอ้า ได้นี่ ได้หมกอยู่ตัวนี่ หน่อบักใหญ่นี่ โอ้ย กล้องก็ได้เนาะ เห็นบ่ ตั้งกล้อง กล้องก็จะสลัวสลัวเด้อ เห็นบ่คะ แม่บ้านนี่นี่ ที่โตเสียมก็ได้เนาะ โคตรโพ โคตร ที่โต พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่นี่ หันเหียซ้ำบาดนี้ ได้ละสองอันพี่น้อง อันหนึ่งเอายากยากก็เลยบ่ถ่ายจ้ะ เบิ่งพี่น้อง อากาศชุ่มชื่น เปียกแฉะไปเบิดเลย ป่าหน่อไม้นะคะ เบิ่งพี่น้อง กอแถวนี้ มีอยู่เด้อพี่น้อง พี่ มันจะพามาเบิ่ง มีอยู่ค่ะ มีอยู่ เบิ่งสับหน่อไม้ก่อน ไปพี่น้อง เข้าไปนำกัน บุก บุกป่า โอ้ย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้สดๆ จากกอ นี่จะอะไรบ่อัน ได้สองอันค่ะ มา บาดนี้ เบิ่งอีกข้างนี้เด้อพี่น้อง บาดนี้ ตั้งแบบนี้เลยได้พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ น้องเห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ หน่อกำลังดี บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องค่ะ หน่อกำลังดี หน่อกำลังดี พี่น้องเห็นบ่หน่อไม้ มันใช่เบิ่งเด้อ นี่หน่อหนึ่ง อันนี้เห็นแต่หัวมันนี่ พี่น้อง นี่ก็หน่อหนึ่ง แล้วก็ทางนี้อีกคุณ พี่น้องเห็นบ่ ได้สามอัน พี่น้องค่ะ ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องไว้แล้วนะจ๊ะ จ๊ะเอ๋ เอานี้ก่อน เอาแต่ปูดมันนี่บาน ปูดมันเพิ่งขึ้น นี่ดีกว่า นี่เอามันเล็ก นี่ดีกว่า อ๋อ ที่เขา เนาะ สดเลย นี่ก็ปูดมัน นี่ให้มันยาวก่อน เอาได้อันเดียวค่ะ เอาได้อันเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ นี่อันหนึ่ง แต่มันทำไมมันลึกจัง อ๋อ ที่ตกเสียมกัน โอ้ย ที่ตก พี่น้อง ออกมาแล้ว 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 โอ้ ลอยมาต่อหน้าทุกคนเลยค่ะ สิบุป่าเด้อพี่น้องเอ้ย บุป่า ปานเบ่งขี้พี่น้อง อยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อู้ นี่ก็มีอีกอัน เสียงพอพอ โอ้ยพี่น้อง หน่อบักใหญ่พี่น้อง โพดโพบ่ ไปเอาอีกตัวนี้บัดนี้ เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำ โอ้ย น้ำกะปักขา มึงไง โอ้ย ไปใส่ฉินเนาะพี่น้อง เข้าป่า โพดโพ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เต็มตะกร้า จะเต็มตะกร้าแล้ว เมื่อยหลาย เบิ่งพี่น้อง เข้ามาหาป่า ป่าหยังก็ ป่าเห็ดถ่านเด้อพี่น้องค่ะ บนเฮือนเฒ่าพ่อ ดูสภาพพี่น้อง คอนตะกะนะ สภาพ โอ้ย เมื่อย เฮ้ย ใจจะขาด สิมาหามน้ำได้พี่น้อง พอแล้ว หนัก พาพี่น้องเมือเลยพี่น้องค่ะ บัดนี้ พอละ บัดไปปอกพอละ เฮ็ดหยังกินเนาะ บัดนี้เนาะ หน่อไม้ก็เต็มตะกร้า หนักก็หนัก อุ้ย มดก็หุ่มอยู่พี่น้องค่ะ เบิ่งสมุนพี่น้อง แดงน้อย ไปเมือลูก ไปเมือ ไปเมือ เมือ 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 เมื่อย ไปพี่น้อง ย่างออกมา พอเต็มตะกร้า พอหนักก็หนัก หาอีกก็ได้อีกนะ พอละ ไปเฮ็ดหยัง ไว้หมกบ่ เฮ็ดไม้ส้มพี่น้อง ไม้ไผ่บ้าน หน่อมีแต่หน่อใหญ่ๆ เพราะมันหนักได้จังใดเนาะ โอ้ย เหนื่อยมากๆ เลย บ่าวเพชรอยู่บ้าน เอาน้องมานา มาหาเอง มาหาอาบน้ำนะ พี่น้องออกมาฮอดเฮือนแล้ว ฮอดเดิ่นเฮือนพ่อแล้ว เมือได้บัดนี้ พาพี่น้องชมบรรยากาศ หลังจากฝนตก บ่อกุ้ง มีทุกอย่างเด้อพี่น้องค่ะ มีหน่อไม้ มีฮวก มีเห็ด มีกุ้ง มีปู มีปลา มีครบ ครบสุดเลย อยู่ระยองนี่ เมื่อวานมันเห็นพี่น้องเอฟซีเพิ่นถาม เดี๋ยวมนต์สิตอบคำถามเพิ่นเด้อพี่น้อง บ่าวเพชรเพิ่นว่า โอ้ย เหงื่อกระถืกตา บ่าวเพชร เจ้าเสียดายบ่ จะไปซื้อที่อยู่มุกดาหาร แล้วไปสร้างบ้านอยู่พุ้น แล้วเจ้าบ่ได้อยู่ระยอง อันนี้มนต์สิขอตอบแทนบ่าวเพชรเด้อค่ะเด้อ บ่เสียดายค่ะ ซื้ออยู่หั้น บ้านอยู่หั้น ซื้อที่อยู่หั้น บ้านอยู่หั้น มันก็ใกล้น้อง ใกล้ฝั่งลาว ไปไปมามา อยากไปเที่ยวลาวก็ไปเที่ยว อยากมาไทยก็มา เวลาเอื้อยน้องมาเมืองไทยก็ได้มีหม่องให้เพิ่นพัก หม่องเพิ่นเซา ก็เลยบ่เสียดายพี่น้อง ซื้อไว้ก็เป็นสมบัติให้ลูกให้เต้า บ่ได้คิดเสียดาย เพราะว่าถ้าเฮาสิมาซื้อที่อยู่เมืองระยองนี่ ซื้อบ่ได้ดอกค่ะ เงินส่ำที่มนซื้อที่นะ อยู่ระยองมันแพง พื้นที่ระยองนะ แค่อัน 50 ตารางวา ก็ปาไปอัน โอ้ย หลายแล้วพี่น้อง เป็นล้าน ล้านกว่าแล้ว เพราะว่ามันแพงพื้นที่อยู่พี้นะ บ่เสียดายค่ะ ซื้ออยู่หั้นกะ ถ้าเกิดภายอนาคตข้างหน้ากะ มันอาจสิราคาแพงกว่าหั้น แต่ก็แพงหรือบ่แพงจังใดกะบ่มีโอกาสสิได้ขายดอกค่ะ เพราะว่าซื้อแล้ว ถ้าซื้อแล้วแล้วล่ะ สมมุติว่าเฮาไปขาย มีคนมาซื้อซะ เฮาก็บ่สามารถสิเอาเงินที่เฮาขายบ้านขายที่หั้นนะ มาซื้อหม่องใหม่ได้คือเก่า เพราะว่ามันบ่พอดอกพี่น้องค่ะ ถ้าแม่นมนสิมาปักหลักอยู่ระยอง สิมาอยู่นำไผ คิดเบิ่งนั่นหนึ่งก็ได้ สิอยู่นำไผ บ่มีไผ เฒ่าพ่อถ้าเกิดเฮาก็เว้าบ่แน่บ่นอนเนาะ มื้อหน้ามื้อในไปเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วย คนเฮาก็มีการอิหยังก็ล้มหายตายจากเนาะ เกิดบ่มีพ่อแล้วมนสิมาอยู่เฮ็ดหยังหั้นนะพี่น้องค่ะ ก็เลยอยากตอบเพิ่น บ่เสียดายดอกค่ะ ซื้อไว้อยู่หั้นก็เป็นมูลเป็นมังให้ลูกให้เต้า เจ้าของพ่อกับแม่บ่มีหยังก็ซ่างดอก คะแนนน้องมะนาวมีหม่องอยู่หม่องเซา บ่ได้น้อยหน้าคนก็เอาแล้ว พี่น้องค่ะ บ่ได้ทำผู้ใดเดือดร้อนก็ดีแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ฮอดเฮือนแล้ว โอ้ย โอ้ย เมื่อยเมื่อย ไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนอีกรอบ นี่แหละค่ะ หน่อไม้ที่หามาได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ หลายเติบอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ